มานะคะพี่น้อง FC ในต่างประเทศเรามาทานกุ้งกันนะคะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ซื้อกุ้งมากิโลนึงนี่อบไม่หมดนะคะพี่น้อง กิโลหนึ่งก็220พี่น้องเขาเอาเดินมาขายพี่น้องหน้าร้านที่ทำงาน เขาเอามาจากสุพรรณพี่น้องมันก็ไม่ใหญ่มากมันสดๆนะพี่น้องมันเต้นเต้นกระโดดอยู่เลยนะพี่น้องนี่ ตัวเท่านี้กลางๆอ่ะพี่น้อง แล้วก็เนี่ยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง กินเล่นๆนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องในประเทศต่างประเทศมากิน กุ้งกันนะคะพี่น้อง ทำจิ้มซีฟู้ดนะพี่น้องกินเล่นนะพี่น้องไม่ได้ทานข้าวนะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ รู้สึกจะมีผักนะพี่น้องได้ไปดูผักก่อน อ๋อมีผักเมื่อวานนี่พี่น้อง นี่ซื้อผักมาวานเหลือเท่านี้พี่น้องนี่ ผักออร์แกนิกนะพี่น้อง ซื้อมานี่ นี่พี่น้องงามไหม โอ้มันหักพี่น้องนี่ ให้พี่น้องดู นี่พี่น้องซื้อมา2 ต้น นี่ค่ะซื้อมาจาก ในห้างพี่น้องที่ซื้อจากเดอะมอลล์นะพี่น้องเป็นต้นเป็นต้นขาย ผักปลอดสารพิษนะคะเป็นผักออร์แกนิกเขาปลูกในน้ำนะพี่น้องอยู่ในห้างก็เลยซื้อมาพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง2 ต้นนี่งามๆเลยนี่ มันชื่อผักสลัดแก้วนะพี่น้องนี่สลัดแก้ว เนี่ยอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะพี่น้องลืมชื่อมันอีกแล้วนี่ งามๆนี่พี่น้องนี่เขาปลูกแบบว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้องปลูกด้วยน้ำ ขายเป็นต้นต้นหมอพี่น้อง ซื้อมา2 ต้นใหญ่กินหมดเลยแค่เนี้ย เด้อพี่น้อง ในประเทศและต่างประเทศมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้อพี่น้องกินเปล่าๆนี่แหละนี่ ปลอดภัยนะพี่น้องใช้มือแกะเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่น้อง ไม่ได้กินข้าว อบแล้วก็กินกับ น้ำจิ้มกินกับผักเล่นๆนะพี่น้อง พี่น้องหัวมันกินหัวมันมันได้นี่ มีแต่มันๆเลยพี่น้องในจิ้มนี่เข้าไปเลยอย่างงี้นี่ ใครมันจิ้มซีฟู้ดพี่น้องทำเอง แซ่บพี่น้อง กาดแก้ว อร่อยพี่น้อง ตัวไม่ค่อยใหญ่แล้วพี่น้อง ก็พอกินแต่มันสดพี่น้องมันหวาน มันสดๆเลยพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง ที่เบ็ดมันหมด พี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องขอโทษภัยเด้อพี่น้องใช้มือได้นี่ พูดคำเดิมนะพี่น้องเนาะ เนื้อมันนะพี่น้องหวานหวานนะแต่ตัวมันไม่ใหญ่พี่น้องนี่ ตัวปานกลางอ่ะพี่น้องนี่ตัวเท่านี้พี่น้องดูจาน มันไม่ใหญ่แต่พอกินพี่น้องมันสดเลยตัวเขียวเลยนะพี่น้อง กระโดดดิ้งดิ้งเลยพี่น้องเขาเอามาขายเขาเอามาจากสุพรรณเขาบอก แล้วเขามาขายหน้าร้านทำงานอยู่ก็ถ้าเกซื้อคนละกิโล เขาบอกว่ากิโลละ250ก็เลยโต ได้กิโล220พี่น้อง อร่อยมากพี่น้อง เนื้อมันหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดเราตำเองนะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ว่ากินกุ้งสดๆมันอร่อยอย่างนี้นะพี่น้องเนาะ ยอดเลย ตัวไม่ใหญ่นะพี่น้องนี่ดู หัวมันไว้ตรงนี้เลย ดูหัวมันพี่น้องมีแต่มันนะพี่น้องนี่ นี่ มันพี่น้องอร่อยนะ แซ่บเลยพี่น้อง เฮ้ย จุ่มอย่างนี้เลยพี่น้องนี่ อากาศแก้ว ไอ้ผักนี่กินกับสลัดนะพี่น้องนี่ ชื่ออะไรอะไรพี่น้องลืมชื่อมันนี่ เป็นผักสลัดนะพี่น้องกินกับสลัดเนาะทำเป็นสลัดนะพี่น้องเนาะ อร่อยซื้อจากห้างที่เดินเมื่อวานก่อนนะพี่น้อง ซื้อเป็นต้นมา จะเอามาแช่ พี่น้องเบิ้งไปไหน พี่น้องดูเนื้อมันเด้งเด้งดึงเลยพี่น้องนี่ขาวขาวเจาะเลยนะ เพิ่งรู้ว่ากินกุ้งสดๆที่มันกระโดดดึงๆนี่ไม่อร่อยจริงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจะแกะให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้องเนื้อมันขาวเจาะอย่างนี้เลย จุ่มไปถ้วยน้ำจิ้มเลยอ่ะ แซ่บพี่น้อง อร่อยมากพี่น้อง ป๊าด สดๆ เลยพี่น้อง ดูเด้อ ดูนะ นี่หัวมันนะพี่น้อง ดูมันดี ดูมัน ดูมันกุ้งพี่น้อง พี่น้องดูมันกุ้งนะ จิ้มยังซี่เลยพี่น้อง ผักกาดแก้วพี่น้อง แซ่บหลาย จิ้มแล้วก็ตำเองนะพี่น้อง อร่อย เนื้อมันอะเด้งดึบๆ เลยนะพี่น้อง โชคดีนะวันนี้ทำงานกับเถ้าแก่ โอ้ มันเดินมาขายหน้าร้านเลยเนาะ ถามว่ามาจากไหน มาจากสุพรรณ มาจากบ่อเขานะพี่น้อง ทางเวียนใหญ่เนี่ย กิโลนึงก็ประมาณ 400 กว่านะพี่น้อง